สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมไฟต์ประวัติศาสตร์ของมวยไทยโลกนะครับ เป็นศึกออสมวยไทยนะฮะ เป็นการชกบนเวที 4 คนนะครับ 2 คู่ เป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทย 2 คนนะครับ อย่างแสนศึกนะครับ หรือว่าอแสนศึก จากเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ศึกสงครามนะครับ เป็นนักชกมีชื่อของประเทศไทยนะครับ ที่ผันตัวไปเป็นครูฝึกมวยนะครับ นี่นะครับเป็นการชกนะครับกับนักชกออสเตรเลียนะครับ อย่างเบรนดอนเบรซิกนะครับ แล้วก็อัลเบิร์ตตูอา นะครับฟังกติกานะครับ ชกกัน 3 ยก ยกละ 4 นาที สามารถ ในยกนั้นเปลี่ยนตัวได้ฝั่งละ 5 ครั้งนะครับ โดยการแท็ก ตีมือนะครับ นี่นะครับฟังกติกากันแล้วนะฮะ
With the boys having the experience with the tag team before, they'll sort of be at the advantage.
โดย การชกนะครับคู่แรกนะ ครับ คนแรกขึ้นจากประเทศไทยคือ แสนศึกนะครับ
And I would say probably speed on their feet too in terms of
ในพิกัด 61 กิโลกรัมนะครับ คนนี้พบกับเบ
getting back.
It's
รนดอนนะ ฮะ
All right, boys and girls, here we go.
age before beauty on this one, that's for sure.
นี่นะครับ ในยกหนึ่งนะครับเปลี่ยนตัวได้
Just experience wins
5 ครั้งนะครับ แต่การเปลี่ยนตัวจะต้องเปลี่ยนทีละคนนะครับ
youth.
อย่างฝั่ง มวยไทยเปลี่ยนปุ๊บนะฮะก็จะต้องชกกับออสเตรเลียคนเดิมก่อนนะฮะจนกว่า นะฮะ
Brendan throwing some heat early on.
การเปลี่ยนตัวต้องฟังเสียงนกหวีดนะครับจากกรรมการเนี่ยนะครับ
Oh,
เปิดฉากขึ้นมายกที่1นะครับ 4 นาทีฮะ
probably looking to invest into the body early on.
แสน ศึกกับเบรนดอนนะครับ
Yeah.
ดูนะครับว่าแสนศึกมวยไทยนะครับจาก พัทยานะฮะ มีค่ายมวย
Saensuk stalking.
แสนศึก นี่นะครับ
Huge right.
โหเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น มวยวัยเก๋า
Goes right through that check too.
นะครับพบกับมวยฟอร์มสด ซึ่งมวยออสเตรเลีย 2 คนนี้นะครับเขา ฝึกซ้อม
Barasek finding range, doubling up on that low kick there.
นะฮะในกติกา นี้มาอย่างดีนะฮะ
Returned by Saensuk.
ส่วนมวยไทยนะครับก็
Massive low kick.
เป็นนักชกที่
Yeah.
ไปพบ กันเลยนะฮะ
Look at the trunks on Barasek. Hey, he has got some
นี่นะครับ เป็นกติกาที่หา ชมยากนะครับ
thunderous legs there. Super strong.
แฟนๆที่ร่วมชมร่วมเชียร์นี่
Oi,
ก็
big step up knee.
He comes up the middle.
ดูนะครับว่าการชก
Lands.
ปกติมวยไทยจะชกแบบยืนนะ
Barasek calm.
ยืนยาวไปเลยนะครับ 3 ยกหรือ 5 ยก โอ้โห เนี่ยนะครับศอกกลับโชว์ไปนะหมัดเท้าคอ
Oi, spinning elbow
ศอกได้นะ
blocked with a big knee.
ครับ
There he goes again.
มวยไทยแล้วก็จังหวะนี้นะครับแสนศึกอัดเบรนดอน นี่นะครับโอ้ยเขาแท็กนี่นะครับเป็นจังหวะ
Avoiding the tag.
tag team แล้วนะครับตีมือเปลี่ยนตัวมานะครับครั้งที่ 1 ของออสเตรเลีย
Oh, no.
ส่วนแสนศึกก็
Crowd goes wild as soon as Albert steps in.
ยัง นะครับ ยังพบกันต่อนะครับ
Oh,
ยังอยู่ยังไม่เปลี่ยนตัวนะ
oi.
ครับ
Oh, no, he's going to get one of those back.
นี่ฮะ
Ooh.
Big kick.
Ooh.
แต่แสนศึกสามารถเปลี่ยนตัวได้แล้วนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ลงมาบนเวทีแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยากจะ
Keeping him where he needs him does Tua.
จัดอยู่นะครับ ยกที่1เนี่ยนะครับโอ้โหเจอพลังใหม่
Striking, holding him in that corner there, our Thai.
ขึ้นมานะครับ ในขณะที่มวยไทยก็ได้
Saensuk needs to get to the blue corner.
ออกอาวุธไป แล้วนะครับ
He needs to get over there.
นี่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนตัวอีก
He's not going to get around Mark Stone, though.
นะครับ ก็ลองดูว่าเป็นการวางแผนโอ้โห เนี่ยนะครับ
Tua cutting the ring off, doesn't let him get to the corner
อัล เบิร์ตตูอานะครับ คนที่ 2
Oi,
to tag out.
ของออสเตรเลีย
Big jump
ลง
jumping knee there.
kick.
มาเจอกระโดดเข่าลอยแล้วก็จังหวะนี้ครับ
Don't fight. Go to the tag.
โอ้โหเนี่ยครับเบรนดอนไม่ให้แตะมือนะฮะ
Tua staying Where he needs to be.
อัลเบิร์ตนะ ครับไม่ให้แสนศึกแตะมือกับ
Look, cutting off that ring there. Letting
ศักดิ์
This is where that
him even
สงครามนะฮะ
experience.
near his corner.
โอ้โหเนี่ยนะ ครับเอามาอีกมุมหนึ่ง
Oh, big elbow straight through the middle.
เลยนะฮะตอนนี้
Splits the guard and comes in with that high kick.
จะเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่คนละฝั่งโอ้แล้วก็โดนเตะตัดล่างร่วงลงไป
Oi! Oh!
เสียงเชียร์ดัง
Watch Albert there, and he is just keeping him out of his way.
สนั่นนะครับ นี่นะครับ
You watch.
เพิ่งเปลี่ยนตัว ไปครั้งเดียวเองนะครับ
Yeah, Albert won't let him get around him.
สำหรับออสเตรเลียส่วน
No, no.
มวยไทยยังไม่เปลี่ยนนะครับ
This is where that experience comes in from those previous.
โอ้โหเนี่ยนะฮะ เจอนะครับ
Yeah.
อยู่มุมห่างเลยนะครับตอนนี้พยายามขยับเข้าใกล้
<laughs>
เนี่ยจังหวะนี้โอ้
Jumping on, oh, elbow for elbow there.
โห อัลเบิร์ตไม่ยอม
Spy versus spy there.
ให้แสนศึกนะเข้าไปใกล้
Saksuk needed to get to his corner
นักชกชาว ไทยที่รอที่จะเปลี่ยนมือนะครับ
and tag in Saksongkram.
เสียบเข้าไป โอ้เนี่ยนะครับ
Oi.
แลกเดือดโอ้ยศอกกลับดอก
Big elbow from both guys.
นี้มีเลือดไหลเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับ
Oh,
จังหวะนี้นะครับมาเปลี่ยนตัวแต่ไม่ได้นะครับ
Saensuk's already cut.
No.
เพราะว่าออสเตรเลียเปลี่ยนตัวก่อนนะครับนี่นะฮะ ก็ต้อง เป็นแสนศึกนะครับ
Oh, no, he's got a face.
มาชก ต่อนะครับกับเบรนดอน
Oh, I can hear the music picking up here.
คน ครั้งที่2 ของออสเตรเลียนะ
Holy smokes.
ครับนี่นะครับ
Is a minute to go.
ได้ไปพักไปยืนพักนะครับแต่มวยไทยยังยืน ระยะ ยาวต่อนะครับยังไม่ได้เปลี่ยน
Yeah, the boys are just
ตัว
bullying him at the minute.
เพราะว่าต้องเปลี่ยนตัวนะครับหลังจากที่
Oh, man. Oh, my goodness.
ชกกันแล้วเนี่ยนะฮะจังหวะนี้นะครับแสนศึกสามารถที่จะไปเปลี่ยนตัวได้นะครับแต่ว่าแผนการ ของ
Needs to run, man.
เบรน ดอนนะครับไม่ให้แสนศึกเข้าไปใน
Needs to get out.
มุมเลยครับแล้วก็
Get out of there.
Ferocious shots from Brandon.
รัวอัดพายุมาเลยนะครับนี่นะฮะ
Oh, my goodness.
เลือดก็แตกแล้วนะครับเจอ ศอกกลับ
All one-way traffic from the red corner there.
ของอัล เบิร์ตเมื่อสักครู่ได้ศอกก็รีบวิ่ง ไปเปลี่ยนตัว
Barasek keeping him where he needs to be.
เลยนะฮะ
He's not going to let him out.
โอ้ยหมัด
I don't quite think that Saensuk understands that he needs to get over to that blue corner.
นี่นะครับ พยายามนะครับจะแตะ มือได้หรือเปล่าครับ พยายามจะแตะมือโอ้เนี่ยครับจังหวะนี้แตะมือ
Tag!
ได้
Tag will warn it.
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่นะฮะเปลี่ยน
Beautiful.
พึ่งได้ลงมานะ
Tag will warn it.
ครับหลังจากที่
It's just made sense.
นับแสนศึก
He did what he needed to do.
โดนไปนะครับนี่ครับดูพลังใหม่นะครับของศักดิ์สงครามมวยไทยลงมาแล้วนะครับ
Saksongkram facing Barasek.
จะกู้สถานการณ์ได้คืนหรือเปล่าครับ หลังจากที่แสนศึกหาโอกาสเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับนี่นะครับช่วงท้ายปลายยกพอดีโอ้
Now the Southpaw Orthodox, does that change the dynamic?
Oh, <laughs> a bit of a late one there.
โหเนี่ย นะครับ กลายเป็นว่า
Bit of a late one there.
แสนศึกนะครับในยกที่ 1 ชก
First one after the bell's free.
ถึง 2 คนนะฮะ
Yeah. They can only get mad at you. It's easy to ask for forgiveness than permission.
นี่นะครับเป็นการวางแผน
Yeah.
ของนักชกออสเตรเลียนะครับ
Unstoppable. So
โอ้โห
the Nuek Muay Thai Techniques corner in the blue corner side have done a great job of ceasing the blood coming on the face of Saensuk.
มีแผลแตกเลยนะฮะ กลายเป็น ว่ามวยไทยนะ ครับแสนศึกนี่ จัด ทีเดียวนะครับ ยกที่ 1นี่4 นาที2คนเลยนะครับก็ต้องโดน ยำใหญ่ไปเป็น
Saksongkram to open up against
ธรรมดานะฮะ
Brandon Barasek.
นี่นะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับศึกสงคราม นะเป็นนักชกที่เคยชนะเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็ เคย ชิงนะครับกับแสงสิงห์มณีแก้วสำริดนะครับในมวยไทยเจ็ดสีสำหรับคนนี้นะครับ ศึกสงคราม
Brandon starting
Yeah.
with big
ครับปธีรธรรมนะครับหรือว่าศึก
power in his shots.
Massive power, hey.
สงครามสามารถพยัคฆ์อรุณนั่นเองนะครับ
Big kicks, big punches.
Oi.
นี่นะครับมาแล้วนะครับยกที่2ดูว่าศึกสงครามจะกู้สถานการณ์ได้คืนหรือเปล่านะครับโอ้ยเนี่ยนะครับดึงตัวลบแล้วก็เตะไปจังหวะนี้
Oi.
วางแข้งซ้าย เจอขวาสวน
Kick for kick.
Yeah, Brandon returning so strong.
มา กลาย เป็นศึกสงครามนะครับ กับเบรนดอน นี่นะครับ อีก 2 คนที่ยืนอยู่ก็ได้พักฟื้นไปใน
Feel out. Heavy kick, Saksongkram.
ตัว นะครับ
Fails to follow up there with that miss.
นี่นะฮะยกนี้ ต้องกันไม่ให้ เบรนดอน ไปตีมือนะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับ
Throws that rib kick and Barasek
Oh, good job.
พยายามจะ เตะมือนะฮะจะ พยายามจะเตะมือเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับ
Good job of holding him out there.
เริ่มฉลาดขึ้น แล้วนะครับ
He's seen what happened last time, so he sort of learned to...
สำหรับ ศึกสงครามหลังจากที่ ยืนดู
That was very good, very effective come off the ring there.
นะ เพื่อนโดน ยำใหญ่ใส่ เต็มที่นะครับในยกที่1เนี่ยนะครับพยายามกันไว้แล้วก็จังหวะนี้ตีมือได้แล้วครับตีมือ
Tag awarded, tag awarded.
ได้ฮะโอ้โหเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
It is now
เนี่ยนะครับศึกสงครามก็ต้องชกกับอัลเบิร์ตก่อนนะ ครับ
Tua v Saksongkram.
นี่นะครับจังหวะนี้ถึงจะไปเปลี่ยน ตัวได้นะครับแต่ดูว่ามวยไทยจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
Tua with a teep to the face.
ครับ
Saksongkram just sitting back and sort of assessing the situation.
นี่นะครับโอ้ยฟอร์มสดทีเดียวนะครับอัล เบิร์ตตูอา
First time he's seen Albert in the ring.
Yeah.
นี่นะเป็นการวางแผนด้วยนะครับ
Yeah. Albert stalking.
คนที่ตีมือออกไปก็เป็นการได้พักนะครับก็เป็นความตื่นเต้นใหม่นะ
Saksongkram in the right place for a tag, but is a tag the right thing to do under the circumstances?
ฮะ แต่ถ้า มวยไทยยืนระยะยาว แบบนี้นะครับเจอพลังที่ได้ไปพักฟื้นมาใหม่
I don't think so.
หลายนาทีที
I think he needs to get a little bit more info on how Albert moves before he tags out.
เดียวนะครับ ลงมา ก็มีแรงนะครับโอ้ยเนี่ยนะ ครับ นี่นะครับความเร็วความไว
Albert with the beautiful
ศึก
How
evasion, comes back with a
สงคราม
snappy, how fast is
low kick.
มวยไทยนะฮะ
Tua?
นี่มุมน้ำเงินนะครับลืมบอกไป นี่นะครับ
Oh,
The power.
high hook, big low kick.
โอ้ ยนะครับลงมาใหม่พลังฮะกำลัง ใหม่นะครับที่ได้พัก
And he just exudes confidence, doesn't he? Just walks
แล้วก็ไล่
Oh, yeah.
forward, nods and says, come on, son, let's have a go.
เตะไล่ต้อนเอาแล้วก็ จังหวะนี้นะครับหันหลังให้นี่นะครับ
Catches from behind.
พลิกมาแล้วนะ
He wasn't even looking at that one.
ครับจังหวะที่ อัลเบิร์ตตูอา
Oh, heavy high kick.
นี่นะครับเอามาเล่นที่มุมแดงเลยนะครับมุมของออสเตรเลีย
Tag.
แล้วก็ตีมือนะครับโอ้โหนี่นะฮะ
Tag awarded, late kick there.
เปลี่ยนตัวอีกแล้วนะครับ โหแล้ว ก็
Don't know if it's going to help him, but, you know.
นี่นะฮะศึกสงครามมวยไทยนะครับ ยืนระยะยาวเลยนะครับชกถึง2 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Barasek, so snappy.
เขาฉลาดนะฮะเขาชกเสร็จเขาก็ไปตีมือเพราะว่ากติกา นี่
Saksongkram looking to take down.
เปลี่ยนตัวได้นะครับยกละ
Oh,
5 ครั้งนะฮะ
right on the neck.
ส่วนมวยไทยนี่นะครับมีโอกาสเปลี่ยนได้ไม่ตีนะครับไม่เปลี่ยน โอ้ยศอก
Oi.
กลับดอกนี้
Spinning elbow. Doesn't quite find a home for it. Barasek working away on that lead leg.
นี่นะครับ สำหรับแสนศึกก็รออยู่นะครับ
Oh, man.
ส่วน ศึกสงครามนี่
Our red corner fighters from Fight World, they're just so proficient, man.
ก็ ยังบู๊ต่อนะ ฮะ
They are fast.
โหยนะครับ
Big overhand.
They are powerful.
ก็จังหวะนี้เปลี่ยนมืออีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะ
All right, come on. Wrong side, Saksongkram.
ได้ไปพัก ฟื้นต่อนะครับมวยไทยเนี่ยนะ
Over here.
ฮะ รับหน้า
Tua will cut off the ring, hold him out, wear him out, and capitalize.
เลยเต็มที่เลยนะครับ เจอเขาไปพักแล้วก็ได้มีแรงมาโต้คืนมา นี่นะครับ โอ้ยทีบ
Boy, big push kick to the face there.
นี่นะฮะแล้วก็เขาฉลาดนะครับเขาอยู่ฝั่ง
So flexible.
นี่เลยนะฮะไม่ให้ นะครับมวยไทยไปเปลี่ยนไปตีมือเปลี่ยนตัวนะครับ กลายเป็นว่ายกนี้นะฮะชกกันถึงสอง
Oh, spinning heel kick.
โอ้ยแล้วก็ตีเข่าดอกนี้ไป โดนนู่นนะครับ
He tries the jumping knee.
โดน เบรนดอนนะครับ
Tua shows him how it's done.
แต่ก็ว่าไม่ได้คะแนนนะการออก
Fires it straight back, does Tua.
อาวุธนี่ก็คือการให้คะแนนคือการออกอาวุธเหมือน
Saksongkram
มวยไทยเลยนะครับ
kicking to the body.
นี่นะโอ้โหยืนระยะยาวแบบนี้นะครับกลายเป็นยก2เนี่ยนะครับ มวยไทยเนี่ยนะชกถึง2คนเลยนะครับยก1ก็
I'm sitting on the edge of my seat.
ไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับยก2 ครับก็ไม่ได้เปลี่ยนตัว
This is unreal.
Spinning Elbow into the
นี่นะครับ นี่นะครับเขาเปลี่ยนมืออีก
Into the tag. Very casual tag there.
ครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นครั้งที่
Come on.
3 แล้วนะ
You can have a go too, Brandon.
ฮะใช้โควต้าในแต่ละยกได้เต็มที่นะฮะ นี่นะครับ ศึกสงครามนะครับมวยไทย ถึงมีโอกาสแต่ก็ไม่ยอม
Final 10 seconds of round two.
ไปเปลี่ยนนะฮะ
4 minutes is a long time to stay
เป็นการชกที
Oh, it's massive,
in there.
่
massive.
โอ้โหเนี่ยนะครับยืนระยะจนจบเลยนะครับยกที่
Oh.
Oh, okay.
2 ก็ โดนเลยนะฮะ
Did let him out, but
เพราะว่าการเปลี่ยนตัวคือการออกไปพัก
<laughs> wow.
โหเนี่ยนะครับศึกสงครามก็ โดนฮะยกที่2กลายเป็นการ วางแผน
I think he needs to get his running shoes on here and start of this round, just make a charge for that corner.
ผิด พลาดนะครับยก 1 ยก 2 ในระหว่างที่ ออสเตรเลียเปลี่ยนตัวไป
Yeah, but
3-4 ครั้งนะฮะส่วน มวยไทยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
give himself a break.
ครับ
Yeah, I think so.
เนี่ยนับยกที่3 นะก็ยังเป็นศึกสงครามเหมือนเดิมนะครับต้องชกก่อนถึงจะเปลี่ยนตัวได้นะ
I think that will play dividends.
ยกที่3เริ่มขึ้น4นาทีนะครับยกสุดท้ายนะฮะ3ยกยกละ4นาทีโอ้โหเขามั่นใจนะ
Tua's so light on his toes,
ครับ
Yep.
just
นี่นะฮะออสเตรเลีย
looking to oh, big high kick there.
Use the fighter.
Just clips him.
กลายเป็นอัล เบิร์ตโอ้ย
Looking to draw that attention away by Saksongkram.
โดนถีบหน้าไปบอกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่เจ็บเท่าไหร่นะเ ท่ากับไล่เตะไล่ต้อนมวยไทยนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับ
Because let's not forget, this man, Tua, hits like a heavyweight.
พับในฮะขาซ้ายของศึกสงครามนะครับ ช้ำแล้วนะฮะ สับขาแล้วก็ นี่นะครับอัดเข้ามุมเลยนะ
Gets a little shuffle happening that works down low with the hands.
ฮะไม่มีโอกาสที่จะ
Now he's just doubling up on kicks.
วนไปหาตีมือได้นะครับ
Just peppering him at will.
ก็ไม่แน่ใจว่าพยายาม ที่
Absolutely no respect.
จะสู้ต่อนะครับโดยลืมนึกไปว่ายัง มีเพื่อน
Peppering by speed, but it's just so much more powerful than pepper.
นะฮะรอที่จะเปลี่ยนตัวลง มาอยู่นะครับ โหยลาก ยาวไปแบบนี้นะฮะ
Oh, standing elbow on the money.
นี่นะพยายาม ไหลบีเข้าไป เอาเบิร์ดนะครับก็หมุนตัวนะครับนี่จังหวะนี้
Wow, massive, massive shot.
เปลี่ยนมือได้นะครับไปตีมือได้นะแต่ไม่ยอมไปตีมือนะครับยังสู้ ต่อโอ้โหนะครับ
Saksongkram needs to get his running shoes on now and see how
Well, I think he had
แล้วก็
fast he can
the opportunity, though.
จังหวะนี้วิ่งไป
He had the opportunity to tag in Sansuk, but
นี่นะฮะ เอาเบิร์ตตู อาโอ้ยแตกอีกแล้วนะครับ
He's bleeding now.
opted not to.
นี่นะมวยไทยแตกไป2คนเลยนะครับทั้งแสนศึกกับศึกสงครามจังหวะนี้นี่นะครับเขาตีมือนะครับโอ้ โห
Tua's been going to work.
นี่นะครับ
Oh.
ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเจอเขาเปลี่ยนตัวมาครับ เขาได้ไปพั
Now we'll see what Brendan Barasek can do in this round.
กยาวนะครับ พลังก็เหมือนบูตพลังขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้เป็นเบรนดอนลงมานะครับกับแสนศึกมวยไทยไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ
Big looping overhook.
ก็พลังก็หมดไปนะครับการสู้ไป
Keeping him at range. Now doubling up on those low kicks.
นี่นะครับ กะ เลือดเข้าตาแล้วนะครับ
Have a go at the inside of his leg.
ลืมเพื่อนที่ยืน รอตีมือ โอ้โหนึกได้นะ ครับ
All right, here we go.
นะมาตีมือนะครับเป็นแสนศึกลงมานะครับ นี่นะมาดูว่าแสนศึกจะว่ายัง
Oh, <laughs> yeah.
ไง
Sansuk's in there
Yeah, that's a solid.
ได้ พักไปนานทีเดียวนะครับ
now, and we'll see how
บูท
Oh,
he goes. Ooh.
แรง ขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ
brutal low kick.
Calling Brendan Barasek on.
โอ้ยเนี่ยนะ ด้วย การชกโอ้โหเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนตัวมาเลยฮะ เขาฉลาดนะ ครับ
Albert Tua back in.
เขาใช้
Let's see if he can go to work now.
โควต้า ในการเปลี่ยนตัวมาเต็มที่ ครับส่วนมวยไทยนะ โอ้ก็ลากยาวกันไปนะครับชกกัน3ยกยก ละ 4
Nice low kick
<laughs>
นาที
from Tua.
Massive power.
นะครับเปลี่ยนตัวได้5ครั้งนะครับ
He
Tua.
นี่นะครับ
absolutely wallops those kicks in,
ก็แตก เหมือนกันนะฮะ
I know.
doesn't he?
สำหรับแสนศึกมวยไทยโดน
Tua just raised his eyebrows a little, said, yep.
ศอกคนนี้นะครับอัลเบิร์ตตู อา
Swing and a miss.
ส่วน
From Tua, a rare miss from Tua.
อีกคนหนึ่งนะครับ
Well, that leg starting to give him a bit of grief.
ศึกสงคราม ก็โดนศอกนะครับของอีก คนหนึ่งเบรนดอน
You watch him
เนี่ย นะพยายามจะเปลี่ยนตีมือนะครับไม่ได้นะครับเขา
sort of wince and flinch when that
ฉลาดเขาก็
kick lands on
มากัน
I think
that lead leg.
ไว้นะไม่ ให้ยื่นมือไป
Saksongkram missed that.
ตี
I believe that Sansuk was
มือได้นะฮะ
moving over to try and get a tag there.
เหลือ 1 นาที
The guys were feeding him water.
แล้วก็จังหวะนี้พยายามถอยมา
Oh,
Oh,
eats a head kick and
ตีมือเลยนะครับโอ้เปลี่ยนตัวนะ
puts his hands up.
holy smokes.
He calls no tag.
นี่นะครับ เปลี่ยนตัวมา แล้วนะครับแล้วก็
He's called no tag.
ตีมือไม่ได้นะครับต้องชกกันก่อนนะฮะเหมือนยกที่1นะครับ พออีกฝ่ายหนึ่ง เปลี่ยนมือมาก็ต้องชกกันก่อน
No quarter asked, no quarter given.
นะครับ
He didn't have his hand on the post.
เห็นนะฮะมาแล้วนะครับ
No. Well, hey, rules is rules, Macca.
ตีกันไปนะครับโอ้โหนี่นะฮะ อัดกันไปเลยนะครับ แล้วก็ ยกนี่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเหลือ40วินาทีตีมือนะครับ
Okay.
กรรมการว่าไงฮะ
No, you
บอกว่าไม่ได้นะครับ
<laughs> gotta go back to you gotta change sides.
มันจะหมดเวลาแล้วนะครับเหลือ30ยกสุดท้ายนะครับ1นาทีนะครับห้ามเปลี่ยนตัว
Oh. <laughs>
ต้องยืนระยะ
25 seconds remaining in our third round of five here at Alliance Fight Promotions.
ยาวจนหมดยกนั่นเองนะ ครับโอ้โห แบบนี้เสีย เปรียบเลยนะฮะ สำหรับมวยไทย
Big push kick to the face end.
โอ้แล้วก็ตี มือนะครับไม่
Tag in comes, but is it too little too late with 14 seconds to go?
ได้หรือ เปล่าครับ
Call that 10.
แล้วก็ว่ายังไงครับ ได้ฮะหมดยก ช่วง10 วินาทีสุดท้ายนะครับไม่ทันการแล้วนะเปลี่ยนตัว
Smart play.
ก็โอ้โหเป็นการ ชกกันแบบนี้นะวางแผนไม่ดี นะครับโอ้ยมวยไทยนะฮะ มีแต่มวยมีชื่อเลยนะครับในประเทศไทย ก็นะดูการชูมือนะครับเป็นนะครับทีมของออสเตรเลียชนะไปนะครับก็ตามที่เห็นนะฮะ สำหรับเอ็นมิตุนังต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจกันเสมอมาสวัสดีครับ